โดนแล้วครับ โดนแล้ว วัฒนาไหวไหมครับมงเท้าครับวัฒนาตามไหม ไม่ต้องหละตัวไม่ใหญ่
ไม่ต้อง ไอ้
ผมว้าวครับเขกแล้วคึกคึกคึกแล้ว ขึ้นดีกว่าเดี๋ยวตามนักอีกดีกว่า ไหวยังไงไหววะ
ไว้
กลับมาแล้วตัวไม่ใหญ่
โดนแล้วนะครับ
โดนแล้วนะครับ หนึ่งพร้าวหนึ่งพร้าว ขึ้นมานี่ดีกว่า ส่งเรือส่งเรือง่ายๆ ง่ายๆ ไม่ได้ตามนะครับแค่ส่งเรือให้ ไอ้จริงๆครับวัฒนา
มาแล้ว
ไม่ได้เจอแรงมาท่าอย่างนี้นานใช่ไหม
ใช่ หลังจากที่หยุดไปนาน
อยากออกอยู่เลย จากที่หยุดไปนาน ยังไม่หยุดนะเนาะ เบรกหวานนี่หว่า เหยื่อทวิตเตอร์
ใช่
แล้วครับ ท้องตัว
สองที่
ใส่รุ่น
ใส่ห้าวนะ
อ้าวอ๋อ ไม่แน่ น้ำตายปลาไม่มีแรง
คนก็ไม่ค่อยมีเองพี่
สวยเนี่ย ลาย อยากออกอยู่เลยนะไม่เป็นไร
เอออน
ไม่เป็นไร เขาเรียกว่ามาเสพบ้างไหม
ฮะ
ต้องเสพใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่รีบเอาขึ้น
เสพบรรยากาศ ตกปลาแบบเสพบรรยากาศ
อย่าลืมทุบให้แรงๆนะครับจะปล่อย ปลาตัวใหญ่ปากมันหนา มันมาไกลมาก ใช้เวลานาน
ขึ้นมาสิลูก
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ง่าย ช้าอย่างนี้ถ้ามีหลามนี่หลามแดกแล้ว
หลามเบงแล้ว
หลามแบงหลามแบง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้วใส่รุ่นใส่รุ่น
หอบ หอบ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
ขาวมาแล้ว
ธรรมดา ธรรมดาครับ ตัวนี้หลายโลอยู่ครับ
หอบครับหอบ
อ๋อ
หอบครับนานๆ
นานๆที
จะออกมาอัดแบบนี้ที่
โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับตัวใหญ่ครับ10แล้วมั้ง
ร้อย
10แล้วเนี่ย10ครับ
10
โอ้ยเสียไม่ติดเลย10ครับอย่างนี้10ครับวัฒนา
โอ้
โอ้โหหลัง
โอ้ย
ดูหลัง
ผมมาถึงราชาแล้วก็ไป
มาถึงราชาแล้วนะครับโอเค
เอ้ย นี่นะครับ GT ของราชานะครับ เบ็ดวัฒนานะครับผม3 โอนะครับ โอเคครับผม
รุ่นไปรุ่น